สวัสดีครับผมนายพิทักษ์เพชรพุก บ้านอยู่ จังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำธรรมะเป็นกลอน ธรรมะเป็นกลอนเป็นบทกลอนเขาไว้ งานทั้งหลายไปได้สวยด้วยความหวัง มีพลังร่วมแรงใจให้เข้มแข็ง สามัคคีคือพลังที่แข็งแรง ความรู้แจ้งคือปัญญานำพาไป จงพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น ทำความฝันด้วยความเพียรไม่เปลี่ยนหาย จนสำเร็จเสร็จงานมิวางวาย เราทั้งหลายควรหมั่นคิดพิจารณา ทำอย่างไรให้มันดีมากยิ่งขึ้น ยกสิ่งอื่นมาเปรียบเทียบกันเถิดหนา เปรียบเทียบแล้วก็จะเห็นด้วยปัญญา สิ่งนี้หนาดีที่สุดเร่งรุดทำ